สวัสดีค่ะ Naiiinfinityค่ะ เพื่อนๆขาว่าด้วยเรื่องที่ไนท์โดนจำกัดการสร้างรายได้เนื้อหาไม่สร้างสรรค์เองค่ะ เพื่อนๆขาเพื่อนๆขาเพื่อนๆขาเพื่อนๆพอมีวิธีแก้ไข ให้มันปลดล็อกได้หรือเปล่าครับเพื่อนๆขาเพื่อนๆช่วยแนะนำไนท์หน่อยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือ ไนท์อ่ะ อ่าลองนะไนท์ไนท์อ่ะตามที่ไนท์คิดนะไนท์คิดว่าคลิปไหนที่อ่ะไนท์อ่ะเป็นต้นเหตุเนาะเพราะว่ามันไม่ได้บอกนะว่าคลิปไหนเป็นต้นเหตุนะเนื้อหาไม่สร้างสรรค์เองเนี่ยคือ ทีนี้ไนท์ก็อ่า คิดเอาเองแล้วกันคิดเอาเองแล้วกันว่าคลิปไหนมันควรมันควรจะโดนนะมันควรจะโดนนะคลิปคลิปไหนที่อ่านายคิดว่าคือคลิปที่พวกที่ว่าไนท์อ่ะคลิปรีมิกนะคลิปรีมิกนายก็ไปลบไปลบไปลบเยอะมากนะเยอะหลายคลิปอะไรหลายคลิปอะไรนายก็ไล่ลบเนาะทีนี้คลิปที่นายอ่ะไปอ่ะแบบว่าไปไปอัดจากช่องดำนะช่องดำเป็นอ่าคลิปตลกนู่นนี่นั่นนะอันนั้นคือแต่มันไม่มีอ่ะลายน้ำอะไรนะแต่นายคือบันทึกไว้แล้วก็มาโพสต์นะใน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 เพจนะนายก็ไปลบนายนายก็ไปไล่ลบด้วยเนาะเพราะว่านายไม่รู้ไงเพราะว่านายไม่รู้จริงๆว่าคลิปไหนมันเป็นต้นเหตุให้เป็นอ่ะ ติดต้นฉบับน้อยเนาะแล้วมันก็โดนจำกัดการสร้างรายได้ติดแดงแปรดเลยนะติดแดงแปรดเลยนะ และที่สำคัญคือที่นายโดนไปคือมันมันโดนกันหลายคนนะในช่วงอ่าเมื่ออาทิตย์อาทิตย์ก่อนไหมอาทิตย์ก่อนนะคือโดนไปหลายคนแต่มีมีพี่คนหนึ่งพี่เขาเขาก็อ่าแกก็บอกว่านะคือแกได้ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วคือแกก็คือแบบว่าลบไปแค่คลิปเดียวเองนะทีนี้เขาก็ปลดล็อกให้นะคือของไนท์เนี่ยคือของไนท์เนี่ยของไนท์เนี่ยคือส่งให้เขาตรวจสอบอ่ะสองรอบแล้วก็ไม่ผ่านครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆพอจะมีวิธีไหนบ้างครับเพื่อนๆขา เพื่อนๆอ่าสามารถมาแบ่งปันกับไนท์ได้นะเพราะว่าคืออ่าโดนจำกัดการสร้างรายได้ในคลิปเดียวนะถึงมันจะไม่ได้ถึงคลิปเดียวของไนท์จะแบบว่าไม่ไม่ได้สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำก็จริงแต่ว่ามันก็ยากนะกว่าจะที่จะ ได้การตั้งค่าโฆษณาในคลิปเดียวนะไนท์ก็ไม่อยากจะให้มันปลิวไปนั่นเองนะเพื่อนๆขาก็เลยแบบว่าก็หาทุกวิธีทางนะไนท์ก็ไปดูหลายๆช่องนะหลายช่องเขาทำนู่นทำนี่แต่คือ ส่วนตัวของไนท์ไนท์ก็ไม่รู้ไงว่าคลิปไหนมาเป็นต้นเหตุนะทีนี้เนื้อหาไม่สร้างสรรค์เองเนี่ยแล้วก็มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งมีพี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่มาคอมเมนต์เขาบอกว่าคลิปที่เราใส่เสียงเพลงด้วยอาจจะเป็น คลิปที่คลิปคลิปเหล่านั้นหรือเปล่าที่มันอ่าสาเหตุให้เราติดเนื้อหาไม่สร้างสรรค์เองถ้าเป็นในส่วนของอ่าอ่าใส่เสียงเพลงอ่ะ เพื่อนเพื่อนขาเพื่อนเพื่อนขา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในคลิปเดียวของไหนใส่เสียงเพลงอ่ะเพื่อนๆขาแต่ไหนก็คือใส่เสียงเพลงที่แบบว่า ไม่มีไม่มีลิขสิทธิ์โน่นนี่นั่นนะแต่ถ้ามันเป็นสาเหตุจริงๆก็คือแบบว่า ทำใจนะ เพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไนท์คงไม่ไปลบหรอก เพราะว่าคือลบ ลบเพจทิ้งไปเลยดีกว่านะ เพราะว่า เพราะว่าถ้า ถ้าแบบนั้นก็คือแบบว่ามันเยอะนะ มันเยอะนะ ถ้าเป็นน่ะ ถ้าเป็นเหมือนเพื่อน อ่า คอมเมนต์ อ่า พี่คนหนึ่งนะ เขาก็บอกมาบอกว่า เออ แบบมันน่าจะเป็นที่ อ่า เราไปใส่เสียงเพลงหรือเปล่านะ อันนั้นคือถ้าใส่ ถ้า ถ้าเป็นจริงนะ ถ้าเป็นจริงก็คือแบบว่า เศร้านะ เพื่อนๆนะ เศร้านะ เพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยตอนนี้นะ ตอนนี้ก็คือ พยายามไล่ไปลบนะ ลบ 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 แล้วก็มีไป ไปเจออีกวิธีหนึ่ง ก็ไปเจอวิธีหนึ่งที่แบบต้องไป ไปดูในอ่ะโน้ตบุ๊กหรือว่าอะไรแบบนั้นนะ คือมันจะขึ้นว่าไม่สา ไม่ ไม่ ไม่สามารถโปรโมทได้นะ แล้วก็มีโปรโมทได้ คือเรา เรา เราสามารถไปลบที่ ที่มันขึ้นว่าไม่ ไม่ ไม่สามารถโปรโมทได้โน่นนี่นั่นนะ แต่ที่ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นแบบข้อความนะ มันก็มีบางคลิปนะ บางคลิป เออ จริงๆนะก็ไปดูนะ ไป ไปดู คือวันนี้ก็คือลองไปสังเกตดูว่า เออ มันก็มีจริงๆนะ บางคลิปมันก็เขียนว่าโปรโมทได้ บางคลิปก็ไม่สามารถโปรโมทได้ อันนี้คือนายก็คือ เออ ไป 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 ไปเจอมาคลิปหนึ่ง แกก็บอกว่า เออ ไปลองดูนะ ไปลองลบดู ไปลองลบไล่ลบดูนะว่า อ่า คลิปที่ไม่สามารถโปรโมทได้ ลองไปลบดูนะ ถ้าเป็นคลิปนะ ถ้าเป็นแบบว่าข้อความอะไรแบบนี้ คือปกติคือไม่สามารถ อ่า ดาว อ่า โปรโมทได้อยู่แล้วนะ อันนี้คือไปดูในโน้ตบุ๊กนะ คือ เออ โอเคนะ มาเจอ คือนายก็ นายก็หาทุกวิถีทางนะ เพื่อที่ ให้มันปลดล็อกนะ เพื่อนๆขา เพื่อนๆขา เพื่อนๆคนไหนที่มีอ่ะ ที่เจอประสบการณ์ หรือว่าที่เจอแบบว่าปัญหาเดียวกับไนท์ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขได้แล้ว หรือว่าสามารถปลดล็อกได้แล้วเนี่ย เพื่อนๆทำอย่างไร เพื่อนๆสามารถมาแชร์ประสบการณ์ให้กับไนท์ด้วยนะคะ เป็นวิทยาทานนะ ก็คือแบบว่าไนท์ก็ไม่อยากให้มันปลิวนะ เพราะว่ามันอ่ะ อ่า โฆษณาในคลิปเดียวมันก็ยากนะกว่าจะได้ เพราะว่ามันต้องรอให้ทาง เฟซบุ๊ก เป็นคนเชิญเนาะ เป็นคนเชิญนู่นนี่นั่นนะ ก็เลยแบบว่าเออไม่อยากจะให้มันเสียไปนะ ทีนี้แหละ คือทีนี้แหละเศร้านะ ถ้า ถ้าพูดถึงถ้า ถ้าเสียไปจริงๆก็คือเศร้า ถึงมันจะไม่ ไม่ทำเมินให้ไหนแบบเป็นกอบเป็นกำนะ มัน มันก็แบบว่า มันก็คือกว่าที่เราจะได้มามันก็ยากนะเพื่อนๆขา ก็เลยไม่อยากจะให้มันปลิวไปนั่นเองเพื่อนๆขานะ ทีนี้แหละ ทีนี้แหละ ในเมื่อ อ่า เขาเรียกอะไร ในเมื่อเราเสียอะไรไปบางอย่าง เราก็ต้องแบบว่าพยายามทำ บางอย่างเพื่อที่จะชดเชยนะ คือนายก็ส่วนมากเดี๋ยวนี้คือนายก็จะมาเน้นลงคลิปยาวมากขึ้นนะเพื่อนๆครับ เพราะว่าคลิปเดียว คลิปเดียวก็ลงเหมือนเดิม ก็ลงเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ลงเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่จะไปเน้นลงคลิปยาวนะ เพราะคลิปยาวยังไม่โดนเพื่อนๆค่ะ ยังไม่โดนนะครับเพื่อนๆค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับนายด้วยนะครับเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกวิธีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ